หนาวหนาวเย็นเย็นๆนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เจ้าเรานางบีจะพาทุกคนนะคะ เบิงนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้น ที่ม่อนแจ่มเด้อที่ม่อนแจ่มค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงบอได้ยินเสียงบอจ้าเออออกมาป่ะไอ้ายโอ้เนาะยืนจกหำอยู่ <laughs> นี่แหละค่ะมุเจ้าค่ะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ดีระดับล้านดีระดับล้านเลยนะคะเด้ออ่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะมุเจ้าค่ะ ยามเช้า บรรยากาศก็ดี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 อีหลีเด้อแก้วเอ้ย เรานะคะ ตอนนี้นางบีก็ได้อันตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะดูนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นอะไรนะ
หนาวมาก
หนาวมากว่าสั้นไอสติก เออเนาะ <laughs> ไอสติกบอกหนาวมาก
หนาวมาก
เขาก็ตื่นขึ้นมาอันนี้เนาะมื้อเช้าเออ ไปเอากระเป๋าให้แหน่ไปสิเอาสายไมโครโฟน ให้นางบีไปมันก็
กุญแจอยู่ไส
กุญแจอยู่กับแกละถ้าปลดล็อกรถให้ไอสติกนะเด้อ
Not talk this loud because the people sleep.
โอ้ยบ่ได้ยินข้าเจ้าตื่นไปแล้ว Everyone wake up เด้
No, no one.
Everyone ตื่นแล้วพุ่นข้าเจ้าก็ตื่น เขาตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะมื้อเจ้าเนาะดูดพลังงานความสดชื่นจากธรรมชาติถูกต้องละค่ะ นี่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ FC กระบี่คุณพัดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ้งอโรดค่ะเนี่ยค่ะบรรยากาศคือสดชื่น สดชื่น สดชื่นนี่หลีเนาะมื้อเช้าเนาะพุ่นไปแล้วค่ะ สามี เออไอ้สติ๊กเดินลงไปแล้ว เออ เดินลงไปเอาอันเดินไปเอา สายไมโครโฟนในกระเป๋าให้นะคะเจ้าค่ะป้าแก้วนอนอยู่พุ่น ไปขี้อย่าขี่เสียงดังไรเดอร์ได้ยินพุ่นอ่ะอยากเดินไปไหมอ่ะ ไอ้สติ๊กอยากย่างไปบ่ แก้วปลดล็อกไหมแก้ว แก้ว ปลดล็อกรถไหมมันแค่15 วิ Wait wait แป๊บหนึ่งนะคะหมู่เจ้าขา คนเยอะไหมคะช่วงนี้ รีสอร์ทที่นางบีพักนะคะ รีสอร์ทน่าจะมีทั้งหมดประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4 5 6 17 18 19 20 21 22 23 24รีสอร์ทที่นางบีพักน่าจะมีประมาณ30ห้อง เจ้า อาแก้วตดหมู่เจ้าได้ยินบ่แอกบาทหนึ่ง รีสอร์ทที่นางบีพักนะคะก็มีประมาณ30ห้องนะคะแต่ ทั้งหมดที่พักนะคะจะมีทีมงานของนางบีและนางบี มีทีมงานของนางบีและนางบีทั้งหมด5ห้อง แล้วก็คนอื่นๆพักอีก ก็1ห้อง2ห้อง3ห้องซ้ำนั่นเองจ้ะ ทั้งหมด8ห้อง ไม่เยอะ นางบีถือว่า นางบีโอเค แต่อาจจะไม่ดีกับผู้ประกอบการ เนาะอาจจะบ่ดีกับผู้ประกอบการแต่สำหรับนางบีว่า สำหรับตัวนางบีนางบีว่าโอเคนางบีว่าดีเพราะนางบีบ่มักคนหลายนะคะ <laughs> ฮะ ไม่เจ้าเบิ่งอีโอ <laughs> อีหยังก็ ลงไปกินโกโก้กาแฟ
Where?
แต่ละคน <laughs> อันตี้อยู่นู่นค่ะอันตี้ลงไปอยู่นู่น ส่วนนางบีอยู่นี่ค่ะ
You put inside?
พี่ว่าพี่จะนั่งกินตรงนี้ไม่ดีเหรอ Yes baby สามีน่ารักจังเลย
Do you know?
ดีแล้วค่ะเดี๋ยวไปเอาอัน เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วค่ะขึ้น แล้ว เบบี้ไมโครโฟนเอาไมโครโฟนอยู่พี่ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เฮ็ดน้ำร้อนบ่
เฮ็ดน้ำฮ้อนแล้ว
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว ไอสติกบ่เอาบ่ มาค่ะมือเจ้าขา ชื่อรีสอร์ทอะไรคะภูดอยค่ะ ภูดอยนะคะ เดี๋ยวนะคะปะแก้วขาตั้งกล้องนั่งบีไป
หนาวมาก
I stick is coming up
หนาวมาก
บ่หนาวมากดอก ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวนางบีเช็คเสียงก่อนนะ เดี๋ยวนางบีเช็คเสียงแป๊บหนึ่งค่ะหมู่เจ้าค่ะ อ้ายสติ๊กเว้าก่อน นางบีปวดขี้
อ้ายสติ๊กหนาวมาก เบิ่งบ่ทุกคน ดาวใหญ่สีส้มออก ดาวใหญ่สีส้มมาแล้ว โอ้ นางบีตอด อ้ายสติ๊กอยู่เชียงใหม่กับเมียดู อันนี้เป็นห้องนอนนางบีกับอ้ายสติ๊ก เว้าเบาๆ ตี 6 ทุกคนนอน มีคนหลายนอน เอา อีหยังมีไฟอยู่ปู้น อรุณสวัสดิ์แก้ว
อรุณสวัสดิ์อ้ายสติ๊ก
จ้า
ได้ยินเสียงบ่
หืม
ได้ยินเสียงบ่
อีหยัง
เช็คเสียงแล้ว
เช็คอีหยัง
เช็คเสียงแล้วบ่
เช็ค เช็คเป็นซัง
เฮ็ดอีหยัง
อ้ายสติ๊กเฮ็ดไลฟ์สดผู้เดียว
บ่ โอเคครับ อ้ายสติ๊กไปหา
ไปหา บ่ โอ้ ตาบวม ไปกินกาแฟกับนางบีดู นางบีไปห้องน้ำก่อน สวยบ่ มีบ้านน้อยหลาย อันนี้เป็นห้องนอนกับห้องน้ำ ห้องนอน ห้องน้ำ อ้ายสติ๊กกับนางบีเป็นบ้านน้อยจั่งซี้ ดาวใหญ่สีส้มมาแล้ว ทุกคนบ่นอนบ่ เบิ่งไลฟ์สด ไปเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ ไปเฮ็ดงานบ่ Where city is Chiang Mai. How many days? It's already 3, about 4 days we stay around. So I think we stay maybe two more days, like 6 days in total, 6, 7 days. อรุณสวัสดิ์ พี่บี The temperature, I cannot check, but yesterday it was about, I think about 20 now. I don't know. นางบีมากับอ้ายสติ๊กสิเช็คจากองศาดู ขอบคุณหลายๆ พี่เว้า English reach success ดู นางบี อันนี้มีแก้ว แก้วเบิ่งดาวใหญ่สีส้มคืออ้ายสติ๊กเบิ่งด้วย แก้วเห็นดาวใหญ่สีส้มบ่ ดาวใหญ่สีส้ม อ่ะ อันนี้มีโตฟี มีลิงใส่เสื้อสีชมพู เบิ่ง ลิงใส่เสื้อสีชมพูอยู่พุ้น เบิ่งดาวใหญ่สีส้มด้วย อันนี้แก้ว อันนี้ลิง ลิงโตฟีดู นางบีอยู่ห้องน้ำ เฮ็ดอิหยังอยู่ห้องน้ำจั่งซี้ ไอ้สติ๊กหิวแล้ว Bonjour Ryan Gig สบายดีบ่อรุณสวัสดิ์ทุกคน The name of the resort โคอีหยังโพอันนี้อยู่นี่ชื่ออีหยังมีคนถาม
อยู่นี่ม่อนแจ่ม
มอนเจม The resort name มอนเจน
The resort name is ภูดอย
ผู้ดอย not ผู้เดินผู้ดอยนางบีเฮ็ดรูปดาวใหญ่สีส้มเบิ่งเมียกูเป็นนางบีน่ารักมากเมียกูน่ารักน่ารักมากเฮ็ดรูปเจนซีกับปัว
กินกาแฟกันเด้อโอ้ย
The weather is great. Yes.
สุดพอแล้วล่ะ
อันนี้จากองศา20องศาแล้ว
ตั้งกล้องมาให้ยายกัน
20องศาบ่
พอแล้วมันนานมันอันนี้แล้ว
20องศาบ่
พอแล้วแหละ
อีนักนางบี20องศาบ่
19
19องศา
อือฮึ
มึงเช็คแล้ว
เช็คแล้ว
อันนี้เป็นลิงโอเดตไปหาลิงโตฟี
กินโกโก้นางบีกาแฟนางบีชาเขียวนางบีนะคะ อร่อยมาก
ลิงเห็นดาวใหญ่สีส้มอยู่ปุ่น
พระอาทิตย์
อีหยังอาทิตย์บ่เป็นอาทิตย์นี้
เดี๋ยวนางบีจะกินกาแฟนะ
นางบีกินกาแฟอยู่นี่
ใช่
โอเคมา
ไอ้ชาแบตเตอรี่
Tripod อยู่ไส
แค่ขวดกับแก้วนี่
ไลฟ์สดแล้วอยู่นี่บ่ฮู้
อย่างก็อามาว่ะขึ้นมาถ่ายรูปให้เอื้อยน้ำก็ได้
ไอ้สติ๊กอยากไปห้องน้ำคือกัน
ปวดขี้
Yeah.
Make it ปวด so bad first before you go because มึงชอบนั่งโดน
ดาวใหญ่สีส้มออกแล้วอยู่เชียงใหม่
เออ บรรยากาศดีมากนะคะ ทุกคน นั่งจิบกาแฟสิเนาะ เออ เอานางบีไปขึ้นที่เพจ BC Go ดีกว่าตอนนี้ สวัสดีค่ะ
จ้ะ